โครงการ ยู ทู ที มหาวิทยาลัยสู่ตำบล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ภายใต้การดำเนินงานของคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยวัตถุประสงค์โครงการในการดำเนินงานครั้งนี้มีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกันได้แก่ หนึ่ง ยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการโดยมหาวิทยาลัยเป็นศูนย์กลาง สอง การทำข้อมูลขนาดใหญ่ของชุมชน สาม ทำให้เกิดการจ้างงานกับประชาชนทั่วไป บัณฑิตใหม่และนักศึกษา สี่ ทำให้เกิดการพัฒนาตามปัญหาและความต้องการของชุมชน โดยพื้นที่ในการดำเนินงานครั้งนี้ คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ ดำเนินงานในพื้นที่ หก ตำบลในจังหวัดระยอง ได้แก่ ตำบลกองดิน ตำบลวังหว้า ตำบลห้วยยาง ตำบลปากน้ำประแส ตำบลเขาน้อย และตำบลหนองสะพาน ภายใต้โครงการใหญ่คือโครงการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล การขายสินค้าผ่านสมาร์ทโฟน เพื่อสร้างรายได้จากสินค้าและชุมชน การประชาสัมพันธ์สินค้าบริการและยกระดับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รวมถึงมีกิจกรรมย่อยอีกทั้งหมด สี่ กิจกรรม ผู้ดำเนินงานหลักในโครงการ ยู ทู ที ครั้งนี้ นำทีมโดยอาจารย์ในคณะบริหารทั้งหมด สี่ ท่านด้วยกัน รวมถึงผู้เชี่ยวชาญจากภายนอก โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์มณีรัตน์ พารานันท์ ดำเนินการโครงการ ยู ทู ที ในพื้นที่ตำบลห้วยยาง อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ อังคณารี รัตนานุกูลสิริ ดำเนินงานโครงการ ยู ทู ที ในพื้นที่ตำบลวังหว้า อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ขวัญชีวา ไตรปริยะ ดำเนินงานโครงการ ยู ทู ที ในพื้นที่ตำบลกองดิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง และดอกเตอร์กัญญรัตน์ นิ่มตระกูล ดำเนินงานโครงการ ยู ทู ที ในพื้นที่ตำบลเขาน้อย อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง ผลการดำเนินงาน เกิดการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่ มีความครอบคลุมในประเด็นต่างๆ ตามปัญหาและความต้องการของชุมชน เกิดเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่ เกิดการจ้างงานและตอบสนองต่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่ เกิดการเฝ้าระวัง ประสานงานและติดตามข้อมูลสถานการณ์การระบาดของโควิดและโรคระบาดใหม่ การสร้างต้นแบบนวัตกรรมสินค้าจากขยะและวัสดุเหลือใช้ ต้นแบบเทคโนโลยี ไอ โอ ที เพื่อการเกษตร และต้นแบบเทคโนโลยีโลกเสมือน สำหรับกระตุ้นและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม จากการดำเนินงานยังส่งผลให้สองตำบลได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภูมิภาค ยู ทู ที Hackathon สองพันยี่สิบเอ็ด ได้แก่ตำบลกองดินและตำบลวังหว้า ทำให้ในแต่ละตำบลได้รับเงินรางวัลจำนวน ห้าหมื่น บาทพร้อมโล่รางวัล และยังมีอีก สาม ตำบล ได้รับการคัดเลือกให้เข้าสู่โครงการที่มีศักยภาพในการยกระดับชุมชน ท็อป ร้อย ยู ที Project by อี เอ็ม ที และสถาบันคลังสมองของชาติ ได้แก่ตำบลห้วยยาง ตำบลกองดิน และตำบลวังหว้า กิจกรรมต่างๆ ยังได้รับความสนใจจากสื่อมวลชน ให้การเผยแพร่และให้การสนับสนุนในการโปรโมตข่าวสารของชุมชน
เพื่อดูโครงการ ยู ทู ที มหาวิทยาลัยสู่ตำบลนะครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยราชมงคลตะวันออกนำอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิชาต่างๆ ลงพื้นที่ไปให้ความรู้แก่คนในชุมชน เพื่อยกระดับสินค้าด้วยเทคโนโลยี สู่การเป็นต้นแบบเกษตรกรอัจฉริยะนะครับ รวมถึงเพิ่มช่องทางจำหน่ายสินค้าที่กำลังเป็นเทรนด์อยู่ในปัจจุบันนี้ครับ ติดตามจากรายงานของคุณเยาวลักษณ์โบราณมูลครับ
นับร้อยกิจกรรมกับชาวบ้านในชุมชนนับร้อย ร้อยความรู้สึก ร้อยผลงานสู่ชุมชน ทำให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้รับผิดชอบในพื้นที่กว่า ยี่สิบเจ็ด ตำบล ซึ่งมากกว่าเดิมถึง ยี่สิบเอ็ด ตำบล ในพื้นที่จังหวัดระยอง และจังหวัดชลบุรี และเราจะมุ่งมั่นให้ความรู้สู่ชุมชน เป็นมหาวิทยาลัยสู่ชุมชนอย่างแท้จริงต่อไป ขอบพระคุณค่ะ